อย่างน้อยๆสองตัวครับผม
ใช่หรือเปล่า
โอ
โอ้ย้ดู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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แน่นอนเลย
เอาเลยเอาเลยท่านผู้ชมรอรอลุ้นอยู่
เลยนะ เป็นหน้าโลกก่อน
อุ้ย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 
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวสาม
อุ้ยหลายตัวโอ้ย
โอ้ โอ้โหหลักช้าๆ
โอ้ยทุกคน้
โอ
สามตัว
โอ้ดูโอ้ดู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 โอ้ดูดูดู
โอ้ย โอ้ย แบบนี้เบาจากเก็บเบ็ดเลยครับสู้ไม่ได้เลยครับ
โอ้ ดูไซส์ดูดูไซส์ก่อนดูไซส์ปลาก่อนโอ้ดูดูดูปลาเล่นน้ำครับโอ้ย
โอ้โหทุกคน ดึงดึงดึง
โอ้อย่างแจ๋วเลยอ่ะอย่างแจ๋วเลยอ่ะทุกคน
โอ้ย โอ้ยเอาขึ้นได้แล้วท่านผู้ชมรอลุ้นโอ้โห
โอ้ ขึ้นคือโอ้ โอ้อย่างโน้
แจ๋วเลยดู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 
มันเป็นจากหรือเปล่าโอ้ย
โอ
อย่างแจ๋วเลยครับโอ้
้ นี่ทุกคน
สุดยอดเลยครับอย่างแจ๋วเลย
เยี่ยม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 โอ้โห้
โอ
แซงหน้าเบาจักไปแล้วครับสามแต้มสามตัว
ดูว่าไซส์สวยครับ
โอ้โห
ดูดูเกล็ดดูดูตาครับตาแดงแป๊ดเลยครับ
อืม
โอ้ไม่ใช่เมาเนื้อนะ สวัสดีครับผมผมเล็กยาลานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สวนขวัญเมือง ที่เดิมนะครับมาตกเป็นประจำบ่อยครั้งกับบ่าวจากพาลุยนะครับ
นะครับก็สวัสดีนะครับผมก็วันนี้มากับสวัสดีครับผมเล็กยาลานะครับ ตกกับตะกร้อตาข่ายนะครับหรือว่าตะกร้อคนล่มเขาเรียกนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกตะกร้อกระสือนะครับ ก็วันนี้จะมา แข่งกันนะนะครับทุกคน สวัสดีครับผมเล็กยาลาแล้วก็บ่าวจากพาลุยบ่าวจากก็ลงเบ็ดไปเรียบร้อยนะครับลงตะกร้อตาข่ายไป บ่าวจากก็ใช้เบอร์ อ่า เบอร์เจ็ดนะครับส่วนของสวัสดีครับผมเล็กยาลาเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าโอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นกัน
เบอร์ห้าหนึ่งในใจคุณไม่ธรรมดาแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ น้องๆหนูๆนะครับก็เข้าไปดูในช่องสวัสดีครับผมเล็กยาลาได้ นะครับ
ต้องปรับระดับน้ำด้วยครับน้องๆหนูๆว่าระดับน้ำปลามันอยู่ระดับไหน
อ่า ใช่
เราต้องสังเกตสถานที่ด้วยก่อนจะตกปลานะครับ ดูว่าความลึกของน้ำกี่เมตร
กี่เม็ด
อ่า
อ่าแล้วก็ อ่าถ้าตกแบบนี้ก็คืออ่าต้องปลานิลที่ว่ามันอยู่เป็นฝูง
ใช่
อ่าถ้าว่าปลานิลที่อยู่อ่าไม่ไม่จับฝูงตัวสองตัวก็ไม่แนะนำให้ตกแบบแบบนี้นะครับก็แนะนำให้ใช้เหยื่อแต่นี่คือไม่ต้องใช้เหยื่อนะครับโยนทิ้งไว้ได้เลยนะครับ
โยนทิ้งมานานหรือยัง
ก็ ทิ้งไว้นานแล้ว
ทิ้งไว้นานแล้ว
ใช่ครับเหมือนเมียแหละครับทุกคนทิ้งนานแล้ว
ทิ้งอยู่นานยิ่งเก่าเย้ทิ้งดีกว่าเย้
ใช่ อ่าทิ้งดีกว่าเอาเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับใครจะได้ตัวก่อนนะครับของสวัสดีครับผมเล็กยาลาก็เบอร์ห้าของบ่าวจักรก็เบอร์เจ็ดนะครับรอลุ้นกันนะครับ นี่ก็มาจะมาแข่งกันนะครับทุกคนแข่งตกปลากัน
ดูดิใครได้มากกว่ากัน
อ่าใครใครได้ก่อนใครได้มากกว่ากัน ก็บ่าวจักรต่อให้นะครับบ่าวจักรก็ใช้เบอร์ใหญ่ ส่วนสวัสดีก็ผมใช้เบอร์ห้านะครับ
ผมว่าผมน่าจะได้เยอะกว่า
อ่าก็ผมผมต่อให้สองเซน ไม่แน่ครับมันไม่ไม่แน่ครับเดี๋ยวลองยิงขึ้นมาก่อนนะครับโดนใหม่ ของบ่าวจักร ไม่ติดนะครับทุกคน เราจะใช้สองอันนะครับทุกคนตะกร้อตาข่าย เพราะว่ามันขาดหมดแล้วนะครับก็เลยใช้สองอัน เอาเปรียบปลาหรือเปล่าสองอัน
อย่างน้อยๆสองตัวครับผม
อ่ะ
อย่างน้อยๆสองตัวครับผม
ใช่หรือเปล่า
โอ
โอ้ย้ดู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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แน่นอนเลย
เอาเลยเอาเลยท่านผู้ชมรอรอลุ้นอยู่
เลยนะ เป็นหน้าโลกก่อน
อุ้ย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 หลายตัวโอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวสาม โอ้ โอ้
โอ้ยทุกคน้
โอ
สามตัว
โอ้ดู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 
โอ้ย
โอ้ดูดูดู
โอ้ย แบบนี้บ่าวจักเก็บเบ็ดเลยครับสู้ไม่ได้เลยครับ
โอ้ ดูไซส์ดูดูไซส์ก่อนดูไซส์ปลาก่อนโอ้ดูดูดูปลาเล่นน้ำครับโอ้ยดึงดึงดึงโอ้ยอย่างแจ๋วเลยอ่ะอย่างแจ๋วเลยอ่ะทุกคน
โอ้โหทุกคน โอ้ย โอ้ยเอาขึ้นได้แล้วท่านผู้ชมรอลุ้นโอ้ย
โอ้ ขึ้นคือโอ้ โอ้อย่างโง่
แจ๋วเลยดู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 
ทำเป็นปลาหรือเปล่าโอ้ย
ดู โอ
อย่างแจ๋วเลยครับโอ้
้ นี่ทุกคน
สุดยอดเลยครับอย่างแจ๋วเลย
เยี่ยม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 โอ้โหแซงหน้าบ่าวจักไปแล้วครับสามแต้มสามตัว
โอ้ ดูว่าไซส์สวยครับ
โอ้โห
ดูดูเกล็ดดูดูตาครับตาแดงแป๊ดเลยครับ
อืม
โอ้ไม่ใช่เมาเนื้อนะ
คน
อ่ามาลุ้นของบ่าวจักรครับ
ลองดูครับกี่ตัวครับ สู้ของสวัสดีครับผมเล็กยาลาได้หรือเปล่าฮ่า
โอ้ของผมใหญ่กว่า
โอ้ผมแพ้แล้วครับทุกคนตัวเดียว
โอ้ย
ตัวเดียวหนึ่งเดียวรักเดียวใจเดียว โอ้ทุกคนตัวเดียว
อย่างแจ๋วเลยครับตัวเดียวอย่างแจ๋วเลยครับทุกคน
โอเคครับ
ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างน้อยก็ได้ตัวนะครับทุกคน
นี่ครับทุกคนรอบแรก
ยังไม่ทันแกะดิ
อ่ายังไม่ทันแกะนะครับสี่ตัวหวานเจี๊ยบ
นี่ครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ คุณ
ฉ่ำเลยครับทุกคนฉ่ำเลย โอ้ยจุกจุกเลยครับ
อ่ะ ระหว่างนี้ก็แกะ
สุดยอดเลยครับ จุกจุกเลยครับทุกคน
โอ้โหได้ปลา
หมายเลข ติด อย่างแจ๋วเลยโอ้ตัวอย่างได้เลยครับ
ก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับก็เอา
ก็เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ
ใช่เอาไปเป็นแนวทางได้
ใช่
รับรองว่าได้ตัวแน่นอนเพราะว่าอ่าบ่าวจักรกับสวัสดีครับผมเล็กยาลาก็ไม่เคยที่จะอ่า
ไม่มีการกัก
อ่าไม่มีการกักก็คือ
บอกหมดทุก
อ่าบอกหมดวิชาที่ว่าเราตกยังไงเราก็บอกหมดนะนะครับ
ใช่เราไม่ห่วงเราไม่ห่วงเราไม่ห่วงเอ่อพูดเพียแล้วทองแดงแล้ว
ใช่ อ่า ก็คือมันติด ไม่ติดก็ถ่ายตามตรงพูดตามตรงเลย
ใช่
นะครับไม่เคยที่จะจัดฉาก
จาก บางคนก็มีนะไม่ใช่ทุกคนแต่ว่ามันก็
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วแต่มุมมองนะครับทุกคน
ใช่ครับแล้วแล้วแต่มุมมองแต่ว่าไอ้นี่ก็คือเห็นกันจะจะเลย
อ่าใช่สดๆเลยครับ
ว่า มันติดกันจะจะเลย นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาปลามาใส่ตะข่ายเลย
อ่าใช่
มันปลาธรรมชาติมันติดโดยธรรมชาติเลย
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นฝูงปลานิล
ใช่ครับ
ปลานิลจะมาอยู่หน้าปากท่อน้ำน้ำไหล
ถ้า ถ้าน้ำใส นะครับทุกคนถ้าน้ำใสก็คือ
แต่ว่าแต่ว่าเช้านี้ผมว่าผมรู้สึกว่ามันน้อยลงนะเพราะเด็กเด็กๆน้องๆนะน้าๆมาตกกันเยอะตกทุกวันน่ะ
ใช่ เพราะว่าอ่ามีน้องๆมาตกกันเยอะเลย
รู้สึกว่าเช้านี้ ปลาน้อยนะ
ใช่ ก็คืออ่ามันก็ เป็นธรรมดาครับเพราะว่าบางคนก็คนเยอะบางวัน บางวันคนเยอะบางทีจะเยอะช่วงเย็นบ้างบางทีก็ช่วงเที่ยงบางทีมาช่วงเช้าก็เยอะแล้ว
ใช่แล้วแต่แล้วแต่โอกาส
ใช่แต่ว่านี้อ่าวันนี้บ่าวจักรกับสวัสดีครับผมเล็กยาลามาก็ ยังไม่เคยอ่าก็คือวันนี้มาก็คือไม่เคยอ่ายังไม่เห็นนักตกปลาเลย
อ่าเช้านี้ยังไม่เห็น
ใช่ก็น่าจะผมว่า
ช่วงเย็นๆนู่นแหละ
ใช่เพราะว่ามีทุกวันอยู่แล้วตรงนี้
วันวันเมื่อวานผมขับรถผ่านมาก็ยังเจอน้องๆรถตกปลาอยู่หน้าปากท่อเลยอยู่ข้างบน แต่ว่าวันนี้ผมกับเปล่าจากพาลุยลงมาตกข้างล่างหน้าปากท่อเลย
อ่า ใช่ครับอ๋อ
เอาถึงเนื้อถึงปลาเลยครับ
โอเคครับรอลุ้นกันนะครับรอบที่สอง เพิ่งโยนลงไป ติดไม่ติด ลองดูไหม
หวานนะ นิดนิด
ลองดูไหม
เอาลองดู
ทุกคนสวัสดีครับผมเล็กยาลาว่าติดนะครับ
นะติดยัง
อ๋อติดจริงครับทุกคน อ่า
โอ้จริงจริงจริงดูดิ
มาแล้วมาแล้วแต้มที่สอง
ดูอยู่ครับ
นี่ทุกคนโอ้ยปลาขี้ขม <laughs> ทุกคนเราจับได้ปลาขี้ขมครับนี่ อ่าครับทุกคนตอนนี้ของบ่าวจักรก็ทุ่น ขาดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอ่า
เดี๋ยวลงไปเอา
อ่าลงไปเอาน่าจะติดปลาด้วยแล้วก็ติดหินด้วยเอาเดี๋ยวลุ้นของสวัสดีครับผมเล็กยาลานะครับเห็นทุ่นมันขยับ โอ้ยรุด
หลุดหลุด
โอ้โหเสียดายครับ
ตัวเล็กนะว่า ใช้ไม่ได้ขนาดมันก็หลุดครับ เบอร์ห้าตะกร้อเบอร์ห้า เอาครับทุกคนบ่าวจักรจะลงไปเอาตะกร้อตะข่ายที่ติดอ่าก้อนหินอยู่ข้างล่างครับ อยู่ในน้ำตอนนี้ ผจญภัยลงไปลุยในน้ำต่อครับ ระวังลื่นนะ ไม่เป็นไรโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆเอง
อย่าแบบนั้นเลย
เดี๋ยวผมไปส่งเองโรงพยาบาล ขับรถประมาณสองนาที เอาแบบร้อยยี่สิบเลยบิด
โอ้ยลึกลึกลึก
ลึกใช่ไหม
อยากลาว
ผมติดแล้วรอบนี้ติดแน่ๆนู่นนู่นนู่นติดแล้วนู่น
ฮะ เดี๋ยว
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนค่อยเอาขึ้น
โอ้ปลาเยอะเลยทุกคน ลูกปลาซิวเพียบเลย
คือเยอะเลยเหรอ
ใช่ โอ้มันลึก
มันลึกเป็นช่วงๆไง เออลึกจริงเว้ย
ทุกคน ลึก เปียกเลย
นี่ของคุณก็ติดแล้วกันนี่ เป็นก้อนหิน อ๋อคุณเหยียบเปล่าวะ โอ้โห
น้ำ ตื้น
อ่ามันเป็นมันเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อไงตรงไหนบ่อ หลุมลึกก็มันน้ำลึก
ผมคุณจับอีกแล้ว
ติดแล้วเอาขึ้นมาเลยก็ได้เอาขึ้นมา
ผมเอาขึ้นเลยเหรอ
มาขึ้นเลย
โอ้ยมันกี่ที่ดาว
ฮะ ตัวเล็กใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวค่อยดึงเอาปล่อยลงไปนั่นก่อน เดี๋ยวค่อยค่อยดึงขึ้นมา โอ้ สองตัวอยู่ ปลาอะไรกันวะ
ปลานิ่ม
ทำไมหางมันแดงวะ
สองตัวเลย
โอ้โห เขาบอกแล้วช้าๆได้พาได้งามไง
สองตัว
เออผมว่าแล้วเห็นไหมมันติดเพิ่มไง
ไม่มีตัวเดียว
เพราะว่าทุ่นมันมันดุกดิกแรงไง
ใช่
อ่า
คน สองตัว
สองตัว
โอ้โห ลงอีกสักทีไหมลงอีกสามตัว
เอาโยนโยนอีกทีเผื่อเผื่อเบิ้ลเผื่อเบิ้ล
เดี๋ยว
เอาแช่ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้เบาจัก พาลุยมาก่อน
เราจะขึ้นทางนี้
อ๋อเปลี่ยนทิศทางไง
ใช่
โชคดีไม่มีนี่ ทุกคน
อันนี้ครับ
สองตัวเมื่อเมื่อเมื่อกี้อ่ะ
อ่า
อ่า
นี่ทุกคน
แล้วตอนที่เราจักอยู่ข้างล่างอ่า
ดึงขึ้นมาสองตัวของ
ขึ้นมาสองตัวตอนแรกติดหนึ่งตัว
ของ ใจ
แล้วก็โยนทิ้งไว้ก่อน
ของเบาจักก็
อยู่ๆก็ติดอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัว
ใจเป็นสองตัว นี่ถ้าเราโยนอีกก็สามตัว
โอ้อย่างแจ๋วเลยครับทุกคน อย่างแจ๋วเลยครับ
อ่าครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเก็บปลากันนะครับพอดีเดี๋ยวสวัสดีครับผมเล็กยาลาก็ต้องกลับก่อน แล้วก็เดี๋ยวเบาจักก็จะนั่งตกไปเรื่อยๆแต่ว่าก็คือจะไม่ถ่ายทำคลิปแล้ว
โอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาเก็บปลากันครับ
เป็นไปตามนั้น
ก็สรุปวันนี้ก็คือสวัสดีครับผมเล็กยาลาชนะ
<laughs> อ่ะ มาดูผลงานก่อนอ่า
อ่านี่ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่หนึ่งคนหนึ่ง สอง สาม
ดูครับทุกคน
สี่
ตัวใหญ่เลยตรงนี้
ห้า หก เจ็ด
นับเบิ้ลก็ได้นะ
เจ็ดแปดเก้า
โอ้นู้นเลยสองตัว
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัวครับทุกคน โอ้โหดูครับ นี่ก็น่าจะประมาณสักกิโลกว่าๆนะ
อย่างแจ๋วเลยครับอ่า
อย่างเจียวครับ ก็นี่ก็คือผลงานของสวัสดีครับผมเล็กยาลานะครับเพราะว่าเบาจากแพ้นะครับวันนี้
เย่เย่นะเอาจัดพาลุยครับวันนี้เป็นวันแรก
โอเคครับผม เอาก็
สุดยอดเลยครับพี่เนนบูน
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวัสดีครับผมเล็กยาลาและก็บ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับวันนี้ก็สุดยอดเลยครับพี่หลาม
สุดยอดพี่หลามโอ้โห
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ